ค่ะวันนี้ครูณิชาแล้วก็น้องไซรัสนะคะ เราจะมาออกเสียงคำศัพท์ที่มีตัว R ที่อยู่ในตำแหน่งต่างๆกันไปนะครูณิชาจะแปลให้น้องไซรัสออกเสียงคำศัพท์ แล้วก็ครูจะแปลให้ว่าแปลว่าอะไรนะคะคำแรกค่ะคำแรก
Popcorn.
One more time.
Popcorn.
โอเคป๊อปคอร์นนั่นเองนะคะ บ้านเราจะเรียกป๊อปคอร์นแต่ว่าอเมริกันเขาจะพูดว่า
Popcorn.
Popcorn. โอเค here you go.
Popcorn.
โอเคคำต่อไปนะคะคำนี้คือ
Broom.
Broom.
And mop.
อ๋อ broom แปลว่าไม้กวาดนะคะ Can you say ไม้กวาด
My rat.
อือหือเก่งมาก อันที่สามค่ะคำนี้คือ
Finger.
Finger finger นะคะ ไม่ใช่ finger แต่เป็น say it again, please.
Finger.
Finger นิ้วนะคะ นิ้วมือ Can you say นิ้วมือ
New me moo.
Yes. <laughs> โอเค เก่งมาก Alright, one more. อันนี้คืออะไร
Raindrop.
Raindrop นะคะ You gotta put this away.
Okay.
Okay. อ่าคำสุดท้ายนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย What's this, Cyrus? Airplane นะคะ Can you say it again, please?
Oh no. Airplane.
Airplane นะคะ หรือ
Yeah.
ภาษาไทยคือเครื่องบินนั่นเองนะคะ Alright ลองไปฝึกกันดูนะคะ ห้าคำที่มีตัว R นะ ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้า This is ครูณิชา Academy. Stay happy and
Healthy.
I can see you.
Healthy.
Bye.